นี่ก็คือซองที่กินหมดไปแล้วนะคะทุกคน สภาพผิวก่อนกินนะคะ หลังจากกินคู่กันมาได้ประมาณ สิบ วันนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าทั้งผิวหน้าและผิวตัว สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LAN7IS นะคะ วันนี้ติ๊กก็จะมารีวิวกลูต้ากับคอลลาเจนที่กินในช่วงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น Glutamax กับ Vida Collagen นะคะ คือช่วงนี้นะคะทุกคนโควิดเนาะก็ work from home อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยอยากถือโอกาสนี้นะคะ ในการบำรุงผิวให้ดีๆไปเลย บวกกับอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ติ๊กอายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ อีกไม่กี่ปีก็จะสามสิบแล้วเริ่มรู้สึกได้ว่าริ้วรอยเริ่มมา ก็เลยเหมือนเริ่มมองหาตัวช่วยนะคะ ที่จะมากอบกู้ผิวของเรา ถ้านึกถึงกลูต้าก็จะนึกถึง Glutamax เป็นอันดับแรก เพราะว่ามันดังในเซเว่นมากๆเลยใช่ไหมทุกคน คือถ้าใครเข้าไปในเซเว่นอาจจะต้องเคยเห็นแน่ๆ แล้วก็ Vida Collagen เนี่ยก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ แล้วก็เขาเป็นคอลลาเจนที่ขายดีที่สุดในวัตสันเลย เราอะรู้จักแบรนด์นี้มาอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยลองเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกมาเป็นสองตัวนี้นะคะ มาลองกินคู่กันเลย ตอนนี้ติ๊กก็ได้ลองกินมาเป็นเวลาสิบวันแล้วนะคะ นี่ก็คือซองที่กินหมดไปแล้วนะคะทุกคน อยากให้ดูด้านข้างได้เลยว่าซองแบนมาก จับไปไม่เจออะไรแล้วนอกจากซองกันชื้นที่อยู่ข้างในนะคะ มันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ เนี่ยทุกคนที่ออกมาก็คือซองกันชื้นนะคะ นั่นแหละค่ะก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่าหลังจากที่กินหมดไปประมาณนี้แล้วเนี่ยผิวมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ผิวดีขึ้นไหมนะคะ แล้วก็มีวิธีการกินยังไงนะคะ ที่จะช่วยให้เห็นผลได้เร็วขึ้นค่ะก่อนที่จะไปอธิบายกันยาวๆนะคะติ๊กขอให้เพื่อนๆทุกคนดูผลลัพธ์หลังจากที่กินไปทั้งหมด สิบ วันก่อนเลยนะติ๊กค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนอะตัดสินใจเข้ามาดูคลิปนี้เพราะอยากรู้ว่ากินแล้วมันดีขึ้นจริงไหม อันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มกินมานะคะ คือติ๊กอะใช้สกินแคร์เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวตัวนะคะ การใช้ชีวิตก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง คือนอนน้อย นอนดึกตื่นเช้าอะไรประมาณนี้ทุกคน สภาพผิวก่อนกินนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามีความโทรมหนักมาก คือช่วงเนี้ยติ๊กทำงานหนักนอนน้อย นอนดึกมากนะคะ ผิวหน้าก็เลยจะโทรมมากๆ มีสิวผุดขึ้นมาแล้วก็มีรอยสิวด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังรู้สึกว่าการนอนดึกทำให้ริ้วรอยบนหน้ามันโผล่มาเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือผิวตัวเรามันเหมือนมีความแห้งกว่าเดิมอะทุกคน แล้วก็สภาพผิวหลังจากกินไปแล้วสิบวันนะคะ ถ้าติ๊กให้ดูตอนนี้เลย ทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบอืมก็แต่งหน้าหรือเปล่า ถ้าดูตอนแต่งหน้ามันก็ต้องดูดีอยู่แล้วไหมนะคะติ๊กก็เลยเก็บภาพหน้าสดนะคะ ก่อนที่จะทำการแต่งหน้าในวันนี้มาให้เพื่อนๆทุกคนดูก่อนว่าสภาพผิวหน้าสดที่ยังไม่ได้แต่งหลังจากกินคู่กันมาได้ประมาณสิบวันนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าทั้งผิวหน้าแล้วผิวตัวค่อยๆใสขึ้น คือมันจะไม่ได้เปลี่ยนแบบผิดไปจากผิวเดิมของเราทุกคนผิวมันจะค่อยๆดูดีขึ้นอย่างผิวตัวติรู้สึกว่าผิวเรามันมีความลื่นขึ้นปกติติเป็นคนที่ผิวตัวค่อนข้างแห้งนะคะ ผิวตัวติว่ายังเห็นได้ไม่ชัดเท่าหน้านะคะ ที่หน้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวอะดูโทรมน้อยลงนะคะ ถึงจะนอนดึกเหมือนเดิมนะคะ ขอบตาก็จะยังดูดำหน่อยๆแหละ แต่ว่ามันดูไม่โทรมมากเหมือนตอนก่อนกินนะคะ รอยสิวเนี่ยยังมีอยู่นิดหน่อยแต่ก็ถือว่าจางลงไปเยอะมากเลยนะคะทุก คนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติรู้สึกได้เลยทุกคนก็คือปกติเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเป็นประจำเดือนอะทุกคนติจะชอบเป็นสิวหัวช้างแบบเม็ดใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้ติใกล้จะถึงกำหนดที่ประจำเดือนจะมาแล้วนะคะอีกประมาณแค่วันสองวันแต่ติไม่มีสิวหัวช้างหรือว่าสิวประจำเดือนขึ้นมาเลยทุกคนซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าแปลกใจมากแล้วก็เออดีเอาจริงๆอ่ะเพิ่งกินมาได้แค่สิบวันนะคะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นนะคะแต่มันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เอ้ยเรารู้สึกได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะถ้าจะให้เห็นผลแบบชัดเจนเลยนะคะก็แนะนำให้กินต่อเนื่องประมาณเดือนนะคะคือของพวกนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยทุกคนมันถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะโอเคค่ะทุกคนก็ได้เห็นผลลัพธ์ในการกินกันไปแล้วเนาะทีนี้ติ๊กก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆสั้นๆว่าแบบแต่ละตัวเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างค่ะเอาง่ายๆเลยจริงๆแล้วอ่ะทั้งกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนอ่ะมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะที่แบบร่างกายเราอ่ะสามารถผลิตขึ้นมาเองได้แต่ว่าพอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นร่างกายก็จะผลิตกลูต้าและคอลลาเจนน้อยลงค่ะคือกลูต้าจะมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะเขาเคยมีการนำกลูต้าไปใช้ในการรักษาคนไข้นะคะแล้วทีเนี้ยเหมือนมันเกิดผลข้างเคียงที่ทำให้คนไข้ที่ได้รับกลูต้ามีสีผิวที่ขาวขึ้นเขาก็เลยเหมือนมีการเอากลูต้ามาใช้ประโยชน์ในด้านของความงามนะคะก็คือทำให้ผิวขาวขึ้นส่วนคอลลาเจนนะคะเขาก็จะช่วยให้ผิวเนียนผิวดูฟูดูเด็กผิวชุ่มชื้นแล้วก็ดูสุขภาพดีค่ะซึ่งสองตัวนี้นะคะนอกจากจะมีกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนแล้วนะคะเขาก็ยังใส่สารสกัดอื่นๆมาด้วยที่จะช่วยบำรุงผิวของเรานะคะเช่นมีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะช่วยให้ผิวอมชมพูทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีสารสกัดจากเปลือกสนนะคะอย่างตัวคอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะมีใส่วิตามินซีวิตามิน อี โคเอนไซม์ คิว เท็น ทั้งสองตัวเนี่ยเขามีใส่ zinc มาด้วยนะคะ zinc ก็จะมีส่วนช่วยในการรักษาสิวค่ะแล้วก็จริงๆแล้วว่ามันมีส่วนผสมอีกเยอะมากทุกคนเนี่ยอันเนี้ยให้ดูหลังซองเลยว่าเขาใส่สารสกัดมาหลายอย่างมากๆเลยนะคะคือติน่าไม่สามารถเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสารสกัดทุกตัวได้จริงๆทุกคนเพราะไม่งั้นคลิปนี้จะยาวมากนะคะทุกคนก็ลองเอาชื่อที่อยู่หลังซองนะคะไปหาใน Google ดูเนาะต่อไปนะคะวิธีการกินกินกี่เม็ดเวลาไหนกินยังไงนะคะด้านหลังซองเขาจะแนะนำให้กินกลูต้าวันละหนึ่งเม็ดกับคอลลาเจนวันละสองเม็ดก่อนนอนทั้งคู่เลยแต่ว่าอันเนี้ยติเคยเห็นงานวิจัยแบบผ่านๆเกี่ยวกับกลูต้ากับคอลลาเจนนะคะก็คือถ้าเรากินกลูต้าในปริมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะกับคอลลาเจนในปริมาณ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะถ้ากินอย่างต่อเนื่องมันจะช่วยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะคะตัวกลูต้าในหนึ่งเม็ดอะเขามีสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะแต่ว่าถ้าเรากินสองเม็ดอะก็จะได้ห้าร้อยมิลลิกรัมพอดีเลยตัวคอลลาเจนหนึ่งเม็ดมีหกร้อยมิลลิกรัมนะคะถ้าเรากินวันละสองเม็ดเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมค่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนอยากค่อยๆบำรุงนะคะไปเรื่อยๆไม่รีบนะคะก็กินตามที่เขาแนะนำก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากให้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะก็จะแนะนำให้กินกลูต้าวันละสองเม็ดกับคอลลาเจนวันละสี่เม็ดค่ะแล้วก็ที่ชอบของสองตัวนี้นะคะก็คือพอมันเป็นแบบเม็ดนะทุกคนมันจะไม่ได้ใส่น้ำตาลมาเหมือนแบบชงก็จะกินแล้วไม่อ้วนนะคะตัวกลูต้าเขาจะเป็นเม็ดแคปซูลสีชมพูแบบนี้เลยอันนี้คือกินง่าย มากๆ แต่ของคอลลาเจนอะติรู้สึกว่าเม็ดเขาใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าน้องเม็ดใหญ่เกินไปก็สามารถหักครึ่งก่อนกินได้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๊กก็จะมากินตัวนี้ให้ดูกันด้วยนะคะ ก่อนนอนเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จก็จะไปล้างหน้านอนแล้วนะคะ ให้ดูเม็ดของเขาก่อน มันก็จะเป็นเม็ดที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึง เมื่อเช้านะคะติ๊กกินแบบนี้สองเม็ดแล้วก็กินกลูต้าไปสองเม็ดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก่อนนอนก็จะกินแค่คอลลาเจนสองเม็ดเท่านั้นค่ะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยคือกินง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปรีวิวของทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็คือ Vida Glutamax แล้วก็ Vida Collagen Q สิบ ตัวนี้ค่ะติ๊กก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจตัวนี้ หรือว่ากำลังมองหาอาหารเสริมที่จะช่วยบำรุงผิวของเราอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากหาน้องมาลองกินดูมากนะคะ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าวัตสันบูธแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกไปที่ร้านนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะแปะลิงก์ของช่องทางออนไลน์ของน้องเขาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะแบบซองราคาซองละ เก้าสิบเก้า บาทกินได้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ราคาเริ่มต้นถือว่าน่ารักมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนงบน้อยก็ลองเป็นซองเล็กแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดจะบำรุงผิวแบบจริงๆจังๆกินยาวๆนะคะติ๊กแนะนำให้ซื้อเป็นซองใหญ่ไปเลยทีเดียวดีกว่า เพราะว่าซองใหญ่อะมันจะคุ้มกว่านะคะทุกคน ราคาต่อเม็ดอะมันจะถูกกว่า แต่ทางนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนอะอาจจะเห็นผลช้าเร็วไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยเนาะ คือไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าแบบกินไปเจ็ดวันสิบวันแล้วผลมันจะพลิกทันตาเห็นอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน คืออยากให้เน้นบำรุงเรื่อยๆกินอย่างสม่ำเสมอดีกว่านะคะ ของพวกนี้มันอาจจะต้องใช้เวลานานถึงหลักเดือนเลยนะคะ มันถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากจริงๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินน้องสองคนนี้เหมือนกันแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้ติ๊กทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อยากให้รีวิวอะไรนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ติ๊กก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย